ก็สวัสดีครับอยู่กับผม เติ้ล ฟอร์มดี Reaction EP เท่าไหร่ไม่รู้นะ วันนี้ผมก็จะมา React ให้คนคนหนึ่งแหละคือที่ขอผมมาแบบผมลงคลิปไหนก็แบบ ขอเถอะพี่เพลงนี้เถอะพี่ผมก็เลยแบบ จัดให้เลยนะแบบ ไม่ต้องเสียเวลานะ ว่าจะเป็นยังไง let's go เห็นเขาแบบขอเถอะพี่ขอเถอะพี่แบบ ผมก็จัดให้นะผมทำให้แล้วนะ บางเพลงผมก็ทำมาแต่ก็มีคนแบบขอมาซ้ำนะ ถ้าใครยังไม่เห็นก็กดเข้าไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆได้นะ อันนี้แก๊งไหนไม่รู้นะ มันเป็นแก๊งใหม่แล้วที่ผมทำครั้งแรกนะ สำหรับผมมันไม่เดือดนะมันแค่แบบแนวช้าๆแบบร้องแบบ ร้องเกี่ยวกับ นี่ท่อนนี้ได้ท่อนนี้เริ่มแรปในท่อนนี้
พวกกูล้มแล้วกูก็รู้กูไม่ปล่อยพวกมึงพาและกูไม่คิดจะยอมจนกว่าพวกกูจะชนะมึงเก่งกูไม่กลัวแต่พวกกูกลัวมึงลีลาถ้าพวกมึงกลัวส้นตีนระวังสนามกูตีนะมึงเข้ากันมาอีกพอแค่นี้ยังไม่พอมึงเข้ามาเป็น10บอทกูคนเดียวก็พอ
มันจังหวะแนวแบบมันไม่ช้าหรือว่าไม่เร็วเท่าไหร่นะจังหวะแบบปานกลาง
อมทำพวกมึงลงไปก่อนและแก๊งกูรวยจัดเพราะว่ากูแม่งมานี่กูฟ้าไม่เกรงใจกูลุยกันแบบไม่ปราณีใครคิดจะขัดขวางรับรองมึงตายคาที่เพราะพวกกูมาหนักทำพวกมึงตายคาที่เป็นใคร กูไม่สนใจมึงจำชื่อกูไว้ในไฟเอ็มกูเลดไลน์
อ๋อ Redline Redline แก๊ง Redline
กูฟังไอ้พวกเลยย้ำอย่าได้ไม่ยุ่งกับ Redline ไม่สนว่ากูจะแพ้แต่สุดท้ายกูต้องชนะกูรู้ว่าพวกมึงแค้นเพื่อนกูแซวว่า what the fuck yeah กูล้มแล้วลุกตลอดเลยพวกมึงแม่งกระ
ผู้หญิงเยสูบบุหรี่ด้วยวะผู้หญิง3คน
มึงโดนกูต่อยเพลินไม่สนว่ากูจะแพ้แต่สุดท้ายกูต้องชนะกูรู้ว่าพวกมึงแค้น
เฮ้ย4คนดิ
what the fuck yeah ทุกคนก็บอกว่ากูแบดไป fuck you
นี่ไงท่อนนี้ดีท่อนนี้ดีแรป
พวกกู get high พวกกู make English กันนะ พวกกูเฟลงกันอยู่บนบัลลังก์เด็กกระจอกพวกมึงตามไม่ทันไม่เสวนาแล้วพวกกูไม่ฟังกลัวส้นตีนเดี๋ยวพวกมึงก็พาและมึงก็รู้ว่าเรายังคนละเกรดสิ่งที่ฟันไว้พวกมึงโดนกูเบรกแกกู for real แต่พวกมึงยัง fake แต่มึงก็รู้ว่าพวกกูมันเดินเบ้ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้พวกมึงก็ควรจะ move on ส้นตีนกูเตะปาก
สู้ไม่ได้ก็ move on เหมือนความรักนี่เหรอเหมือนความรักนี่เหรอ move on
มึงไม่รอ ถ้าพวกกูเอา
สู้ไม่ได้ก็ move on
จริงไอ้สัสแค่นี้คงไม่พอ ก็พวกกู Redline สเต็ปการลบยังกับ The Matrix มันคนละชั้นการเจอกูใน war พวกมึงก็แพ้ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้มันทำให้พวกมึงแค่เน่แต่มากูนักจริงมึงโดนกูต่อยก็แสงไกล กูไม่สนใจ มึงจำชื่อกูไว้ใน FiveM กู Redline พวกกูไม่แคร์ปล่อยมัน fake ไป กู fuck ไอ้พวกเลยย้ำอย่าได้มายุ่งกับ Redline ไม่สนว่ากูจะแพ้แต่สุดท้ายกูต้องชนะ
จำชื่อกูไว้ Redline
กูรู้ว่าพวกมึงแค้นเพื่อนกู say ว่า what the fuck yeah กูล้มแล้วลุกตลอดเลย พวกมึงแม่งกระจอกเกินเหมือนกับเด็กเพิ่งหัดเดินหน้ามึงโดนกูต่อยเพลินไม่สนว่ากูจะแพ้แต่สุดท้ายกูต้องชนะ
คนขอมาเยอะนะผมก็ทำให้ไม่ค่อยทันนะ ผมก็ทำทันแหละแต่ไม่รู้ว่า คนดูจะเบื่อไหมเพราะว่ายอดวิวผมก็ไม่ค่อยขึ้น
กูรู้ว่าพวกมึงแค้นเพื่อนกู
พันเท่าไหร่นะ
say ว่า what the fuck yeah ทุกคนก็บอกว่ากู bad ไป fuck you bitch พวกกู
ผมลงคลิป ทุกวันอะ
Redline กู
ทุกวัน
smoke weed พวกกู get high พวกกู make English กันน้อย
Redline คล้ายๆเหมือนอะไรวะ เสือมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ย ก็จบไปนะ มันก็ ผมก็ฟังมันไม่ค่อยเดือดอะไรนะผมฟังนะ <coughs> มันก็ชิวๆอ่ะ มันก็พูดเกี่ยวกับ Redline ก็แบบ เหมือนแก๊งอื่นจะมาตี ถ้ามึงไม่สู้ก็แบบ move on move on เหมือนความรักนี่เหรอ <laughs> อันนี้ผมก็ ได้ฟังมันก็มีแบบท้อง smoke weed หรือเหมือนกับ เนื้อเพลงอ่ะที่เป็นคนหนึ่งกำลังดูดบองกัญชากำลัง smoke weed อยู่ มันก็เพลงนี้มันก็รวมๆก็สำหรับผมมันไม่ค่อยเดือดนะ ไม่ค่อยดีอ่ะเท่าไหร่ ไม่เหมือนแบบพวกนมผงหรือว่าแบบ DW อะไร Diamond หรือว่าอะไรหลายอย่างนะ หรือว่า PHA หรือว่าแก๊งอะไรหลายอย่าง แก๊ง เวหรือว่าแก๊งอะไร Diamond หรือว่าเสียไม่ได้หรือว่าอะไรพวกแก๊งพวกอื่นจะเดือดกว่านะแต่อันนี้พวกนี้ก็ ไม่ค่อยจะถึงแต่โลโก้มันเท่เหมือนแบบเสือหรือเปล่าที่แบบตาแบบโหดๆแต่ก็ ไม่ค่อยดุเดือดเท่าไหร่สำหรับผมนะ ผมก็ react ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องอะไรมากมายนะ แต่ ได้ใจความผมก็อยากให้ทุกคนกดติดตามให้ถึง 2,000 ผู้ติดตามมันจะถึง 2,000 นะ ผมก็อยากให้ทุกคนติดตามไปถึง 100,000 Subscriber นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ผมเลยนะ ผมก็ทำคลิปทุกวันผมทำตามใจ FC อยู่แล้ว ถ้า FC ยังติดตามผมอยู่
Okay.
ผมก็ทำให้เรื่อยๆแหละ ถ้าทุกคนไม่เบื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go.
Morning sun, searching for a longer day.